รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์นะผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์เป็นการผสมสารระหว่างโหราศาสตร์และก็ไพ่เทพฮินดูนะครับโหราศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นตามดวงดาวเลยนะที่ทำนายจรทีนี้เอาไพ่มาเสริมนิดนึงนะครับเอาละเรามาดูกันชาวราศีกันย์จะมีดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระศุกร์
นะดาวพระศุกร์ตอนนี้เดินดีมากนะเขาเรียกว่าวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของลาภะ นะเขาเรียกว่ากระดุมพระนะวิ่งไปลาภะนะมีความโชคดีเกี่ยวเรื่องของลาภผลรายได้นะค้าขายกำไรก็มีเกณฑ์ที่จะได้ดีนะลงทุนซื้อง่ายขายคล่องอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวเราดูซิว่าไพ่อยากจะบอกเรื่องอะไร ไพ่บอกว่าอย่างนี้นะ ได้ไพ่มหาการี นะครับการเงินของคุณนะจะประสบผลสำเร็จหรือไม่ประสบผลสำเร็จเนี่ยอยู่ที่ความมุมานะเพียรพยายามของคุณแล้วล่ะนะครับ ไพ่พระมหาการีเนี่ยคือไพ่ตอนที่พระแม่อุมาเทวีปังเขาเรียกปางปราบมารปกติท่านจะอยู่ของท่านสวยๆเป็นเทวีใช่ไหมพอปางเนี้ยนะครับเป็นมารที่จะต้องลุยต้องเข้าไป แก้ไขปัญหานะครับต้องเข้าไปทำให้มันมีให้มันเป็นการเงินการทองของคุณเนี่ยนะครับมันจะเกิดหรือมันจะสำเร็จเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณเองนะครับเข้าไปลุยงานไหมนะเข้าไปหางานไหมไม่ท้อไม่แท้กับวาสนาบางทีก็บอกโหเนี่ยช่วงนี้นะเกิดในเรื่องของเศรษฐกิจเกี่ยวกับเรื่องของโรคติดต่อหรืออะไรประมาณนี้นะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยท้อนะอะไรเงี้ยไพ่เนี่ยเขาบอกให้สู้เนี่ยเห็นไหมสู้ในท่ามกลางแบบ เขาเรียกว่ากียุคอ่ะสู้ในท่ามกลางที่มันเกิดแต่เรื่องไม่ดีอ่ะนะครับแล้วก็ต้องใช้สติปัญญาใช้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะนะเนี่ยพระมหากาลีเนี่ยฆ่ามารพอเลือดตกลงพื้นก็จะกลายเป็นปีศาจฆ่าไม่ตายอ่ะจนสุดท้ายท่านจะต้องกินเลือดอ่ะนะพอฆ่าเสร็จแล้วก็ต้องกินเลือดเพราะว่ามันห้ามตกลงพื้นไงนะพอกินเลือดมารไปเยอะท่านก็คลั่งนะจนพระศิวะต้องมานอนนะท่านให้ท่านเหยียบเพื่อเตือนสติท่านว่าเฮ้ยกระทืบต่อไปโลกพังแล้วนะไม่ได้แล้วนะอะไรประมาณนี้นะก็เปรียบเหมือนการเงินของเราเนี่ยนะครับหนึ่งเลยนะครับเราอย่าท้อแท้กับสถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บนะที่มันเกิดกียุคขึ้น ในความรู้สึกเรานะว่าเข้ายากหมากแพงหาเงินหาทองอะไรไม่ได้แล้วเราก็ท้อแท้แล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยนะคนอื่นเขาเป็นกันนะอยู่นอนไปวันๆไม่สู้อะไรเงี้ยไม่ได้นะไพ่เนี่ยเขาบอกให้สู้แล้วก็ใช้ปัญญานะพระองค์เนี่ยใช้ปัญญาถึงขนาดที่ว่าเลือดหลกตรงพื้นเกิดขึ้นใหม่ใช่ไหมนะฆ่าไปแล้วตรงพื้นขึ้นใหม่ท่านยังต้องกินเหมือนเราเราก็ต้องใช้ปัญญานะในสถานการณ์ที่มันเป็นวิกฤตขนาดนี้นะเราลองดูซิว่าเราจะทำให้มันเกิดรายได้ทรัพย์สินเงินทองอะไรของเราอะไรยังไงนะให้เราคิดให้เราพิจารณาและการเงินการทองคุณก็จะเป็นคนที่โชคดีเกี่ยวเรื่องของการงานแต่มันต้องเหนื่อยนิดนึงนะครับมันต้องลุยนิดนึงแบบเราจะมารอแบบได้มาแบบฟรีๆได้แบบง่ายๆเนี่ย ไพ่บอกว่าไม่ได้นะไพ่บอกคุณต้องลงมือทำคุณต้องรู้จักใช้พลิกแพลงสติปัญญาแล้วก็ต้องลุยสุดตัวด้วยเห็นไหมนะครับเนี่ยพระนางนะครับเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับอ่ะนะเราโตมาดูกันต่อนะเกี่ยวกับเรือนคู่ครอง
ดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็คือดาวพฤหัสบดีเขาเรียกปัตตนินะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยตกอรินั่นมันแปลว่ามันมีปัญหาแน่นะเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาเห็นคู่เป็นศัตรูเห็นศัตรูเป็นคู่นะครับหงุดหงิดดูซิไพ่อยากจะเตือนเรื่องอะไรบ้างนะเอาละนะครับไพ่เรื่องของนะอัตนารีสวนสำหรับคนโสดเลยนะตอนนี้นะครับตัวเนี้ยเข้าใจเลยว่าตัวคุณเองอยู่ในช่วงของลังเลนะครับแล้วก็คิดมากนะไม่รู้ว่าสถานการณ์หรือสถานะที่ของเราเป็นอยู่ณปัจจุบันมันคืออะไรนะเป็นแฟนเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักหรือว่าเป็นแค่หนึ่งในกิ๊ก คือเนี่ยสองคนในร่างเดียวไงคุณยังไม่มั่นใจว่า มันจะยังไงมันคือมันไม่ชัดเจนนะครับนะนั่นหมายถึงว่าในช่วงนี้ถ้าคุณไปจีบใครหรืออะไรยังไง ก็อยู่ในช่วงเรียนรู้กันไปก่อนดีกว่านะอย่าเพิ่งตกลงปรงใจนะไพ่นี้ยังบ่งบอกถึงไอ้นี่ด้วยนะสองคนในร่างเดียวคือลังเลไม่คุณลังเลฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งก็ลังเลว่าจะรับรักคุณดีไหมเคลียร์คนเก่าได้หรือยังเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอะไรไหมเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่ลังเลนะครับสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วมันจะเป็นอยู่ในช่วงที่ ตัวคุณเองเนี่ยอยู่ในช่วงที่คุณตัดสินใจว่าไอ้คนที่คุณคบอยู่เนี่ย นะครับเขาเป็นอะไรยังไงจะคบต่อหรือจะไม่คบหรือจะยังไงอะไรประมาณนี้คือมันอยู่ในช่วงลังเลนะครับส่วนคนที่มีปัญหากันแล้วจะเลิกแล้วก็อยู่ในช่วงลังเลอีกนั่นแหละคือไพ่นี้เป็นไพ่ลังเลเอาเป็นอย่างนี้ละกันไพ่จะบอกว่านะปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในจุดที่ตัวของคุณเองเนี่ยอยู่ในช่วงที่สับสนอยู่ในช่วงลังเลในเมื่อเราเองนะยังไม่พร้อมนะครับที่จะตัดสินใจอะไรช่วงนี้ของเดือนนี้หยุดไว้ก่อนนะถ้ามีในเรื่องของความรักหรือเรื่องของอะไรยังไงเนี่ยอยากจะให้หยุดไว้ก่อนนะครับนะอ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเกี่ยวกับในเรื่องของนะครับการงานเนาะเจ้าเรือนกามะนะ นะดาวเจ้าเรือนกามะตอนนี้โอ้โหไปดีเลยเขาเรียกไปอยู่ในเรือนสุภะมีคนช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวดูที่ไพ่อยากจะบอกเรื่องอะไร โอ้โห ไพ่ได้ศิวะนาฏราชนะครับนะองค์พ่อพระศิวะนั่นเองนะครับมีไพ่พระพิฆเนศคอยให้พรอยู่นั่นหมายถึงว่าตัวคุณเองจะประสบผลสำเร็จนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานนะเนี่ยนะกรรมะนะกรรมะไปสุภาพเนี่ยคุณจะต้องมีการ กระตือรือร้น นะปกติพระศิวะเนี่ยท่านจะนั่งสมาธิอย่างเดียว นะวันๆก็นั่งแต่สมาธินะฝึกจิตแต่วันหนึ่งที่ท่านลุกขึ้นมานั่นหมายถึงว่า งานการของคุณนะความสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานผู้หลักผู้ใหญ่คุณจะต้องโชว์ฝีมือโชว์ศักยภาพนะผู้หลักผู้ใหญ่ให้งานโยนงานอะไรมาปุ๊บเนี่ยคุณต้องทำเต็มที่แล้วคุณจะต้องโชว์ skill พิเศษคุณต้องทำให้ องค์กรหรือบริษัทรู้ว่าคุณเองเป็นบุคลากรที่นะทำงานได้คุณสามารถไว้วางใจให้เราทำงานใหญ่ได้ทำนู่นทำนี่ได้นะอันนี้คุณก็ลองไปคิดดูเกี่ยวเรื่องของสายงานก็คือโชว์ฝีมือนั่นแหละนะครับนะไพ่บอกว่าคุณจะประสบผลสำเร็จเนี่ยคุณต้องโชว์ฝีมือนะครับคุณจะต้องมี
skill พิเศษคุณจะต้องมีการวางแผนนะมีการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่มีการทำการบ้านพอสมควรแหละนะแล้วหลังจากนั้นคุณจะประสบผลสำเร็จพระพิฆเนศจะประทานพรนะครับถือเป็นจังหวะที่ดีนะได้ไพ่ที่ดีเลยนะครับเอาละนะก็ครบแล้วนะเกี่ยวเรื่องของนะครับการเงินนะครับแล้วก็คู่ครองนะแล้วก็เกี่ยวเรื่องของการงานนะครับผมผิดพลาดประการใดเนี่ยยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับนะยังไงท่านใดถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนิดหนึ่งนะครับผมนะแล้วกดเลข1เลข0เลข9เลข5เลขอะไรก็ได้เพื่อเป็นการตอบโต้นะครับทำให้ YouTube เนี่ยมองเห็นคลิปผมเพราะตอนนี้คลิปผมก็เหมือนจะถูกปิดกั้นนะครับเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ